บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
จนจริงไม่จนจริงแล้วเกณฑ์ที่ใช้คืออะไรในการตัดนะครับเป็นเส้นความยากจนหรือไม่หรือเป็นเส้นอะไรมันเป็นเส้นที่มันไม่มีครั้งก่อนเนี่ยมันก็ไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้เนาะแต่ว่าก็เป็นเส้นที่ ไม่มีความ ชัดเจนถึงที่มา <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับเราก็พยายามที่จะหาคำตอบให้ได้ว่า เกณฑ์การตัด ในการที่จะตัด กลุ่มคนที่จะเข้าสู่เกณฑ์เนี่ยคืออะไรต้องให้เกิดความชัดเจนเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ
เลื่อนไม่เลื่อนบัตรคนจนวันนี้มีความชัดเจนค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่รอคอยการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี 2568 ค่ะล่าสุดนะคะกระทรวงการคลังออกมายืนยันแล้วก็แจ้งข่าวดีค่ะว่าภายในปลายเดือนมีนาคมนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมหรือว่าต้นเดือนเมษายนจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะซึ่งคนเก่าที่ใช้สิทธิ์ในปัจจุบันราวๆอยู่ที่ประมาณ 14.5 ล้านคนกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่และเป็นกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์นะคะในการคัดกรองเลยหากท่านได้รับสิทธิ์ใช้จ่ายโดยไม่มีสะดุดค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าพี่น้องประชาชนนะคะที่จะต้องลงทะเบียนใหม่ก็คือคนที่เคยลงทะเบียนไปแล้วแต่ว่าไม่ผ่านเกณฑ์ลงทะเบียนไปแล้วแต่ว่ายืนยันตัวตนไม่ทันตามระยะเวลาที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดหรือว่ารายเก่าทั้งหมดที่มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปอยากมาลงทะเบียนใหม่กลุ่มนี้ต้องได้รับสิทธิ์ในการลงทะเบียนนะคะซึ่งวันนี้ค่ะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความชัดเจนจากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เดี๋ยวเราไปติดตามเงื่อนไขที่ทางกระทรวงการคลังเตรียมที่จะประกาศปลายเดือนมีนาคมนี้ค่ะและอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนอยากรู้นะคะเลื่อนไม่เลื่อนอย่างไรแบบไหนวันนี้มีความชัดเจนจากคุณอนุวัฒน์จัดให้ที่มีการสอบถามไปที่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสำหรับการเดินหน้าการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ข่าวก็บอกว่าเลื่อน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 มีนาคมไปเมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับโทรไปเพราะว่าผมก็เห็นข่าวแล้วล่ะข่าวในเว็บไซต์เนาะข่าวในเว็บไซต์ข่าวในออนไลน์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบรู้สึกว่ามันเป็นข่าวที่แบบ มันไม่มีที่มาที่ไปอ่ะมันเป็นข่าวที่ไม่มีที่มาที่ไปผมก็เลย โทรไปสอบถามกับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับแล้วก็ส่งลิงก์ข่าวไปให้ท่านทางไลน์นะอันนี้พูดตรงๆก็ส่งลิงก์ข่าวไปให้ท่านทางไลน์ท่านก็ตกใจเหมือนกันท่านก็บอก เฮ้ยผมไม่เคยให้สัมภาษณ์ ว่าจะเลื่อน ใช่ผมก็บอกว่าผมก็งงเพราะว่าตอนแรกก็ฟังจากท่านมานะฟังจากปากท่านก็บอกว่าตามกรอบระยะเวลาเดิมก็คือปลายมีนาใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยงงผมก็เลยแล้วตกลงท่านจะยังไงดีอ่ะผลปรากฏว่าคุณจุลพันธ์ก็อธิบายแบบนี้นะครับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ คืออย่างนี้ฮะตามขั้นตอนผมอธิบายตามหลักการและขั้นตอนนะครับเดี๋ยวจะมีการประชุมอนุกรรมการก่อนเนาะอนุกรรมการในประชุมอีก2รอบในเดือนมีนาคมนี้นะครับแล้วก็นำเข้าครม.แล้วก็ปลายมีนาคมเนี้ยปลายมีนาจะเปิดครับ คำว่าเปิดของท่านอธิบายให้ฟังนะว่าเปิดแล้วจะไปกี่เดือนในการลงทะเบียนก็ว่ากันไปเพราะว่าตอนนี้อนุกรรมการยังไม่ได้ข้อสรุปมิฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่ามันไม่ได้เลื่อนนะครับ มันเป็นไปตามกรอบระยะเวลาเดิม เป็นไปตามกรอบระยะเวลาเดิมก็คือปลายมีนาคมที่จะเปิดหรือว่าเริ่มให้มีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เข้าใจใช่ไหมครับ ส่วนท่านบอกว่า จะลงวันไหนอะไรยังไงเนี่ยมันอาจจะใช้ระยะเวลากี่เดือนในการลงก็ว่ากันไป แต่ปลายมีนาเนี่ยไม่ได้เลื่อนนะครับ แต่วันไหนก็ค่อยว่ากัน
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะสำหรับการเดินหน้าจากทางกระทรวงการคลังยืนยันแจ้งข่าวดีภายในปลายเดือนมีนาคมนี้
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเป็นการยืนยันจากคุณจิรายุห่วงทรัพย์สำหรับการเดินหน้าโครงการจ่ายเงิน 10,000 บาท
ถึงต้นเดือนเมษายนนะคะจะเปิดให้ลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ดิจิทัลวอลเล็ตนะคะคุณผู้ชม
แต่ก็ต้องรอดูนะคะว่าจะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไร
นอกจากนี้ค่ะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
รอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะว่าล่าสุดกระทรวงการ
ที่หลายคนรอคอยคุณผู้ชมทราบหรือไม่คะค่ะ